ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับท่านทิพา ปวีณาเสถียรครับเชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันทิพา ปวีณาเสถียรผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางเขต1พรรคประชาชน ผู้แทนของ ประชาชนลำปางเขตเทศบาลนคร อำเภอเมืองบางส่วนและอำเภอห้างฉัตรทั้งอำเภอค่ะ ท่านประธานคะดิฉันขอร่วมอภิปรายสนับสนุนผู้เสนอยติทั้ง3ท่านโดยเฉพาะยติของสสวิทยวัฒน์ จิชวานิชที่ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแผนงานการจัดระเบียบสายไฟสายสื่อสาร และนำสายไฟลงดินในพื้นที่ทั่วประเทศไทยค่ะเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมานะคะดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในเขตพื้นที่ของดิฉันหลายเคสหลายกรณีไม่ว่าจะเป็นสายไฟรกรุงรังเกะกะพื้นที่ เกะกะประตูบ้านบ้างเกะกะสถานที่ สาธารณะที่ออกกำลังกายรวมไปถึงอุบัติเหตุในพื้นที่นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าทั้งข่าวเหตุไฟไหม้สายไฟสายสื่อสารในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ เกิดจากสายไฟและสายสื่อสารชำรุด ห้อยรกรุงรังไม่เป็นระเบียบเกิดไฟไหม้ลุกลามไปยังบ้านเรือนประชาชนสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงกรณีสายพาดเกี่ยวระยงระยางจนเกิดอุบัติเหตุกับคนเดินทางเท้าและผู้ขับขี่ใช้รถบนท้องถนนเกิดอันตรายต่อประชาชน ขอสไลด์ที่1นะคะ ยกตัวอย่างกรณีของอาจารย์แปะนะคะอาจารย์แปะหรือว่านายพิษณุแว่นแก้วเป็นอาจารย์สอนสถาบันเสริมสวยที่มีชื่อเสียงในจังหวัดลำปางอาสาขี่จักรยานยนต์ไปซื้ออาหารให้กับเพื่อนร่วมงานกลางดึก โดยโดนสายสื่อสารนะคะล่วงหล่นห้อยระยงระยางบนท้องถนนกลางเมืองลำปางเกี่ยวคอทำให้เลือดสาดรถล้มคว่ำบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นเลือดคั่งในสมองเบ้าตาแตกซี่โครงและขาหักต้องนอนห้อง ICU และเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ ขอสไลด์ที่2นะคะและกรณีของนางอำนวยวีเกตประสบอุบัติเหตุจากสายสื่อสารเกี่ยวขณะขับขี่จักรยานยนต์ในหมู่บ้าน ในเขตอำเภอห้างฉัตรทำให้รถเสียหลักล้มและได้รับบาดเจ็บสาหัส ดิฉันไม่อยากให้เหตุเหล่านี้เกิดขึ้นมาอีกซ้ำซ้อน กับประชาชนในพื้นที่ของดิฉันเพราะฉะนั้นดิฉัน อยากสนับสนุนนะคะและก็ไม่ว่าจะเพื่อนๆหลายๆท่าน ที่อภิปรายในวันนี้หลายกรณีทำให้รกรุงรังเกิดความไม่ปลอดภัยในพื้นที่แล้วยังส่งผลต่อทัศนียภาพ ในจังหวัดดิฉันและหลายๆจังหวัดทั่วประเทศไทย มันทำให้ดูไม่สวยงามไม่ปลอดภัย และ ตามที่รัฐบาลกำลังจะมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวจึงควรจะปรับปรุงทัศนียภาพให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม เป็นภาพลักษณ์ที่ดีในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะซึ่งการแก้ปัญหานี้ ก็คงต้องนำสายไฟลงดินอาจจะต้องใช้งบประมาณมากเฉลี่ยมากถึงกิโลเมตรละ65ล้านบาทการเดินสายไฟใหม่หรือว่าซ่อมแซมสายไฟระบบ ท่อใต้ดิน จะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าระบบสายไฟ รวมไปถึงการต้องบูรณาการร่วมกันกับหลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นกสทช.กฟผ.และก็กปภ.นะคะและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่าดิฉันจึงสนับสนุนให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะคะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแผนงานการจัดระเบียบสายไฟสายสื่อสารและนำสายไฟฟ้าสายสื่อสารลงดินพื้นที่ทั่วประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ